มาครับ fortuner นะครับตัว Minor Change นะตอนแรกเข้ามาผมนึกว่า Leader นะครับไม่ใช่ครับเป็นตัว fortuner 2.4 ตัว V ครับเป็นตัวหน้า Minor Change แล้วเรียบร้อยครับนะสำหรับคันนี้ด้านหน้าสวยมากนะครับแตกต่างจากตัว Leader เยอะเลยนะครับนะตัวนี้ก็เป็นรถปี 2020 ครับเลขไมล์170,000แต่ราคาดีนะราคาแค่ 899,000 ครับใครอยากได้รีบติดต่อมาส่วนลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดครับสามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกันนะครับไม่จำเป็นต้องมาทำเรื่องที่กรุงเทพผมมีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านผลอนุมัติผ่านแล้วส่งรถสไลด์ด้วยครับทั่วประเทศอยากได้ติดต่อมาส่วนรายละเอียดรอบคันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมคลิปต่อไปครับ ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วครับแมนน้อยเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับวันนี้ก็มีในส่วนของ fortuner นะครับเข้ามาเมื่อกี้เลยคันสีขาวนะครับนะโอ้โหขาวมุกสวยมากนี่คือสภาพแรกเข้านะครับที่ยังไม่ได้ทำอะไรนะไม่มีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมาแน่นอนนะครับเพราะว่าเพชรยนต์เนี้ยติด1ใน3ของประเทศเรื่องคุณภาพรถเราที่1ของประเทศอยู่แล้วนะครับไว้ใจได้เลยนะครับนะตัวนี้ก็เป็นตัว โฉมหน้าใหม่ที่เป็นตัว minor change นะครับนะปกติจะเป็นตัว 2.4 ขับ 2 นะครับที่เป็นหน้าปกติเลยนะนั่นๆอยู่นู่นนะ นะนู่นนะจะเป็นโฉมหน้าปกติแต่ตัวนี้จะเป็นโฉมหน้า minor change ที่หน้าคล้ายๆนะครับนะคล้ายๆกับตัว leader นะครับกระจังด้านหน้าแตกต่างกันแน่นอนนะเป็นไฟเลี้ยววิ่งเหมือนกันแล้วก็ตัว bi-beam นะครับนะก็เหมือนกันแล้วก็มีในส่วนของโปรเจคเตอร์เหมือนกันนะครับนะก็ถือว่าสวยนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวนี้มันแตกต่างจากตัว Leader ยังไงนะครับแต่น่าจะหายากแล้วน่าจะทำมาแค่ปีเดียวนะครับนะแล้วก็ปรับไปเป็นตัว Leader เลยนะครับนะตัวนี้คือ fortuner ครับนะ 2.4 ตัว V นะครับตัว V นะขับ 2 ราคามือหนึ่งน่าจะอยู่ประมาณ1.4 ล้านแต่คันนี้อยู่ประมาณ 899 โอ้โหราคาหายไปเกือบ 500,000 ครับยังไงก็คุ้มครับนะสำหรับคันนี้เลขไมล์แค่170,000เท่านั้นกับรถปี 2020 นะครับด้านหน้านะตัวกระจังโอ้โหสวยนะ สีดำเป็น No Black นะครับพร้อมกับตัวไฟ Bright Beam LED นะครับนะแล้วก็ในส่วนของตัว Daytime ก็ถือว่าสวยถือว่าแจ่มนะครับนะใครอยากได้ไปใช้งานก็สามารถติดต่อหาผมได้ด่วนๆเลยนะครับอย่าแป๊บนึงนะครับ อ่ะครับเมื่อกี้ขออภัยเนาะไฟแนนซ์โทรหาลูก โทรหาผมนะพอดีลูกค้าจะเข้ามาจัดไฟแนนซ์นะครับก็ การจัดไฟแนนซ์ผมนะมีจัดทั่วประเทศอยู่แล้วนะลูกค้าไม่ต้องห่วงนะผมมีไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนนะของประเทศไทยนะครับผมมีไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านเลยแล้วก็ถ้าผลอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรมากเราขายออนไลน์มา เกือบโอ้โห20 กว่าปีแล้วนะ แล้วก็ 80% ขายออนไลน์นะครับนะ 20% นี้ก็จะเป็นส่วนมากลูกค้าที่ walk in เข้ามาหน้าร้านนะครับผมบอกเลยว่าผมไม่ได้ติดถนนใหญ่นะแต่เนื้อที่ตรงนี้บอกเลยว่าเป็นเนื้อที่ตัวเองนะครับซื้อในการทำบริษัทขายรถมือสองโดยเฉพาะนะครับแล้วก็ใหญ่สุดในมีนแล้วก็ในมีนบุรีมีผม ที่เดียวนะครับนะที่ซื้อที่ทำเต็นท์ตัวเองนะครับแล้วก็ไม่หนีไปไหนด้วย เปิดตรงนี้มา 24 ปีแล้วนะครับลูกค้าไม่ต้องห่วงนะคุณภาพรถเราที่ 1 ของประเทศนะครับก็ไว้ใจได้นะครับก็ถือว่าสวยนะด้านหน้าเขาจะมีเซ็นเซอร์ให้ 2 ตำแหน่งนะครับ นี่เลย พร้อมกับไฟตัดหมอกที่เป็นในส่วนของ LED เหมือนกัน ด้านหน้าจะเป็น Full LED ทั้งหมดนะครับนะแล้วก็ในส่วนของไฟเลี้ยว นะครับนะถือว่าสวย เดี๋ยวผมตอนมาดูห้องเครื่องเนี่ยผมสตาร์ทรถให้ดูนะครับตัวแก็บระหว่างกันชนสวยมาก นะครับแก็บระหว่างกันชนสวยมากคือไม่มีอ้าเลย นะครับนะถามว่ารอยหินกระเด็นรอยอะไรมันมีไหมมันมีเรื่องปกตินะครับว่ารถมือ2ไมล์170,000แต่ราคาเขาดีนะเลยเอามาถ่ายนะครับ899ล้อแม็กแจ่มๆนะขอบ 18 พี่ดูก่อนนี่ครับล้อแม็กของแท้จากทาง Toyota นะครับพร้อมกับยางดันลอปครับนะปี 2024 พี่เอาไปใช้งานยาวๆผมให้ดูก่อน นี่ครับ ในส่วนของตัวยางนะครับดอกยางคมๆเลย นะครับแล้วก็นู่นนะตัวโช้คครับ สติกเกอร์ที่เป็นจากโรงงานก็ยังไม่ได้ขาดนะยังอยู่ครบนะครับ ซุ้มล้ออะไรสวยๆหัวน็อตนี่จิบๆแจ่มๆเลยตัวบันไดอยู่ในสภาพดีแบบนี้ นะครับตัวนี้นะครับนี่นะ ตัวไฟนะครับนะด้านล่างมีมาให้กระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยไฟเลี้ยว LED นะครับถือว่าครบจบนะ แล้วก็มือจับเป็นโครเมียมไม่ได้แตกต่างจากตัว 2.4 ตัว V เลยนะครับตัว V นี้คือตัวท็อปแล้ว อันนี้เป็นตัวขับ2นะครับมือจับก็ถือว่าสวยสันเหลี่ยมด้านข้างก็ถือว่าโอเค นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว อันเนี้ยนะพี่ไม่ต้องห่วงผมจัดการให้มันอาจจะหมองก็ตามการใช้งานนะแต่ตัวล้อแม็กผมชอบมากเป็นออกสีเทาดำ นะครับรอยปีนฟุตบาทก็ไม่ค่อยมีนะครับนะในส่วนของคลาส C นี่ครับไม่มีการตัดต่อ แก็บกันชนด้านหลังครับนะสีสวยแบบนี้แล้วก็ที่สำคัญไฟเลี้ยวด้านหลังก็ LED เหมือนกัน นะครับนะครบจบนะตัวกระจกครับตีตา toyota มาด้านหลังก็ toyota มาเรียบร้อยนะครับนะ ตัวนี้ก็เป็นในส่วนของที่เป็นเส้นไล่ฝ้านะครับนะ แล้วก็ถือว่าสวยนะเซ็นเซอร์ด้านหลัง4ด้านหลังด้านหน้า2นะครับนะกล้องถอยชัดๆมีให้แล้วเรียบร้อยที่ปัดน้ำฝนมีมาให้นะสปอยเลอร์นะเป็นสปอยเลอร์ของแท้จากทางโรงงานนะครับก็มีให้ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับแล้วก็ด้านบนนะคีบฉลามก็มีมาให้ขายึด rack นะครับอยู่ในสภาพดี นะมีให้เลยนะเพราะว่าเขาเป็นรถ ppv ที่ดีที่สุดนะ ในเอเชียนะครับหรือในยุโรปนะครับที่1ของประเทศครับสำหรับรถ ppv นะครับนะที่ดีที่สุดในโลกนะครับคือ fortuner นะครับนะก็ถือว่าสวยถือว่าแจ่มอีกหนึ่งคันนะครับและที่สำคัญสันเหลี่ยมด้านข้างทั้งซ้ายและขวารอยลักยิ้มน้อยมากนี่คือรถเข้าใหม่นะครับ เกรด A คัดให้แล้วเรียบร้อยครับไม่จำเป็นต้องไปดูที่อื่นนะครับมาติดต่อมานะครับ899ฟรีดาวผ่อนแค่ 16,000 นะครับมาฟรีดาวผ่อนแค่ 16,000 รวมทุกอย่างแล้วเรียบร้อยผมก็ขับ Fortuner อยู่นะครับปี นะได้ผู้เชี่ยวชาญด้วยนะขับเองด้วยนะคนขายขับเองด้วย นะไว้ใจได้เลยนะครับตัวเบาะนะจะไม่ใช่เบาะน้ำตาลนะจะเป็นตัว minor change นะครับถ้าเป็น 2.4 ตัวธรรมดานะครับนะปี 19 ปี 20 ประมาณเนี้ยจะเป็นเบาะออกสีน้ำตาลแก่ๆนิดนึงนะแต่ตัวนี้ดำเลย นะดำล้วนให้ความดุดันยิ่งขึ้นนะครับนะแอร์ด้านบนครบจบเหมือนกัน แล้วก็มีเต้ารับให้นะปกตินะครับเป็นไฟบ้านนะครับ AC 220 โวลต์พร้อมกับเต้ารับนะครับนะ12 โวลต์ให้มา 120 วัตต์ก็ถือว่าให้มาเยอะนะ แอร์หลังมีทั้ง 3 แถวนะ มีทั้ง 3 แถวเหมือนกัน ก็ถือว่าครบกว้างขวางอยู่แล้วนะในส่วนของด้านหลังผมขออนุญาตแป๊บนึง ระบบไฟฟ้าจัดเต็ม นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนของ Fortuner นะครับแม้กระทั่ง Legender นะครับตัวเบาะยังคงแบบแขวนอยู่ นะครับแบบพับปุ๊บแขวนข้างนะครับเป็นเอกลักษณ์ของเขา นะครับพื้นที่ตรงนี้จะไม่ต้องแบบไป modify ไปอะไรเพื่อที่จะเอาเบาะลงนะครับที่เหมือน pajaro ที่อะไรพวกนี้นะ แต่คันนี้สวยเพราะหัวน็อตพี่ดูเอาเถอะ นี่ครับ นี่ครับ ไม่เคยโดนประแจแตะครับ กระบอกโช้คไฟฟ้านะอยู่ในสภาพดีแบบนี้นะใหญ่ๆเบิ่มแบบนี้เลยพร้อมกับตัวซีลตัวซีลนะครับพวกยูคัพนะยูคัพนี่หมายถึงอะไรยูคัพนี่เขาจะเป็นเหมือนซีลนะครับที่ล็อกอยู่ประมาณตรงปลายๆเนี่ย เวลากระบอกนี้ไล่เข้ามันจะมีฝุ่นเกาะนะครับมันจะเป็นตัวรีดฝุ่นเพื่อไม่ให้ฝุ่นเข้าไปในกระบอกน้ำมันไฮดรอลิกจะไม่ได้สกปรกนะครับระบบใช้งานได้ปกตินะครับถ้าตัวยูคัพตัวนี้นะมีการสึกเสื่อมสภาพตัวน้ำมันที่เป็นไฮดรอลิกมันจะไหลเยิ้มมานะครับแต่นี้อยู่ในสภาพดีแน่นอน นะครับนะสันเหลี่ยมด้านข้างตัวปีกนกตัวอะไรนะครับมีร่องการใช้งานเห็นได้ชัดเลยแต่ผมมีน้ำยาสลายคราบนะไอ้ดำๆพวกนี้บอกเลยว่าออกหมด นะครับนะออกหมดธรรมดาครับรถมือสองนะ แต่เกรด A อย่างเงี้ยราคาดีๆอย่างเงี้ยหายากครับ ใครอยากได้รีบติดต่อมาด่วนๆเลยนะครับก็สวยทั้งสองฝั่งนะไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กทั้งซ้ายและขวาทั้งหน้าและหลังนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะออปชั่นจัดเต็มก็ไม่ได้หวงอะไรนะครับนะก็เหลือๆใช้งานเพราะว่าอะไรถามว่า Cruise Control นะครับนะนี่มีมาให้นะครับ เอาไปใช้งานจริงๆก็ไม่ได้ใช้กันหรอกครับ นะผมก็มีก็ไม่ได้ใช้ นะครับเพราะว่าขับ feel ตัวเองมันจะรู้สึกดีกว่านะครับก็เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยตัวเบาะก็ไม่ได้ขาดไม่ยุบตัวนะครับเกียร์ออโต้นะครับโหมด Eco Power Mode กันล้อฟรีมีให้ นะครับนะคอนโซลด้านหน้าสีน้ำตาลนะ แป๊บหนึ่งนะไม่ใช่สีน้ำตาลนะครับเป็นออกสีเทา นะออกสีเทาๆเป็นลายไม้นะครับและที่สำคัญเนาะ นี่ครับแดชบอร์ดถือว่าสวยกระจกตัดแสงออโต้มีให้เรียบร้อยนะครับนะฮะถ้าเป็นตัวเก่าที่ยังไม่ได้ปรับโฉมนะครับ ยังไม่มีให้จะเป็นกระจกธรรมดาอยู่แต่ตัวนี้ก็มีในส่วนของกระจกตัดแสงออโต้ให้แล้วเรียบร้อยนะครับพวงมาลัยอยู่ในสภาพดี multifunction นะครับรอยแหวนขูดไม่มีนะเราจะเห็นที่เป็นสีน้ำตาลใช่ไหมแต่ตัวนี้จะเป็นสีเทาดำแล้วเรียบร้อยก็ให้ความ สปอร์ตยิ่งขึ้นนะครับนะขออนุญาตเข้าด้านในแล้วกัน มานะครับ โอ้นะขออนุญาตสตาร์ท ไอ้กุญแจอยู่ด้านหน้าแป๊บหนึ่งนะ ลืมผมว่าอยู่ทำไมสตาร์ทไม่ติด นะครับนี่กุญแจนะ Toyota Smart Keyless นะครับ แล้วก็เป็น Push Start แล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้จะเป็นหน้าปัดใหม่นะจะเป็นหน้าปัดใหม่ผมให้ดูก่อนนะครับ นี่เป็นหน้าปัดใหม่มันก็จะแตกต่างจากตัวเก่านิดนึงนะไม่ได้แตกต่างอะไรเยอะแต่พวงมาลัยนะครับนะมี paddle shift ตั้งแต่ตัวปี 2016 17 ขึ้นมาแล้วเรียบร้อยนะไม่ว่าจะเป็นตัวไหนนะครับมีมาให้เรียบร้อยนะครับก็ ถือว่าสวย cruise control อยู่นี่นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็แอร์เปิดมาเย็นนะครับหน้าจอขนาด 7 นิ้วนะหน้าจอขนาด 7 นิ้ว น่าจะประมาณ 7 7 7.8 นะครับเพราะถ้าเป็น 7 นิ้วมันจะเป็นตัวเก่า นะตัวนี้ก็จะเป็นตัวหน้าใหม่เรียบร้อยนะเครื่องเสียงดีมาก นะครับนะแต่ขอไม่อนุญาตเปิดให้ดูนะเพราะว่าอยู่ช่องผมติดลิขสิทธิ์ นะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับแล้วก็คู่มือมีให้ครบนะครับนี่ นะคู่มือมีครบน้อยคันนะครับหน้าที่มีคู่มือครบขนาดนี้ นะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ100คะแนนผมให้ประมาณ 95 นะครับนะ95โอ้โหให้สูงเยอะให้เยอะเลย นะครับก็ถือว่าโอเคนะระดับหนึ่ง อันนี้คือยังไม่ล้างยังไม่ทำอะไรนะยังสวยขนาดนี้นะครับ เปิดมาไฟติดปั๊บนะครับทั้งสองฝั่งนี่นะ มีกระจกให้ทั้งสองฝั่งแล้วก็มีไฟด้วยนะแค่ปิดไฟก็ดับแล้วนะครับ แอร์แบ็กนะครับ7ตำแหน่งนะไม่ใช่7นะ8ตำแหน่งนะครับนะมีให้เรียบร้อยนะระบบลำโพงเครื่องเสียงดีๆ นะครับนะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันครับ มาครับด้านสำหรับตัว rare item นะครับนะก็ตัวนี้เลยนะ4สูบ16 วาล์วขนาดเครื่องนะ 2.4 ลิตร 150 แรงม้า ยังคงแรงม้าไว้เหมือนเดิมนะครับนะเพื่อการประหยัดน้ำมันนะแต่ดีเซลก็ประหยัดอยู่แล้วแหละนะครับนะก็บอกเลยว่าลื่นปื๊ดป๊าดแน่นอนขับประมาณ104ก็ยังนิ่งอยู่นะ104 106ได้สบายแน่นอนนะครับนะสำหรับตัวนี้ก็ อันนี้คือคราบฝุ่นยังอยู่เลยนะผมให้ดูก่อน แต่รอยน้ำมันเยิ้มไม่มีอันนี้ผมก็สตาร์ทรถไปอยู่น่าจะได้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันด้วยนะครับนี่ระบบ ABS นะครับมีมาให้เรียบร้อยนะครับนะทั้งหน้าและหลังนะครับเป็นดิสแล้วเรียบร้อยเหมือนกันแล้วก็ในส่วนของตัว หม้อน้ำนะตีตา Toyota มาคือหม้อน้ำแท้นะถ้าหม้อน้ำแตกถึงเอาไปเปลี่ยนศูนย์ก็ไม่มีสติกเกอร์นี้นะครับเพราะว่าสติกเกอร์นี้จะเป็นสติกเกอร์จากโรงงาน นะครับแล้วก็คานด้านหน้านะมีร่องการใช้งานเห็นได้ชัดห้ามใหม่มา จำไว้เสมอว่าห้ามใหม่มาใหม่มาแสดงว่ามีการถอดไปทำสีแน่นอนวิธีดูรถมือสองนะครับและที่สำคัญในส่วนของแบตเตอรี่เกินปีครึ่งผมเปลี่ยนให้ครับไม่จำเป็นต้องรอ2ปีนะค่า CCA ไม่ได้เปอร์เซ็นต์ผมเปลี่ยนให้เหมือนกัน นี่ โอ้โหนะสวยๆใครอยากได้ไว้ใช้งานติดต่อมาได้ด่วนๆนะครับและที่สำคัญนะในส่วนของตัวแผ่นกันความร้อนไม่มีฉีกขาดนะอาจจะมีคราบเกลือนิดนึงเดี๋ยวผมทำความสะอาดให้หัวน็อตพี่ผมอยากให้เห็นเหลือเกิน เกรด A ชัดๆนะพี่โอ้โหตัวแหวนกับหัวน็อตครับเป็นเนื้อเดียวกันนะและที่สำคัญนะครับนี่เลย ของแท้จากทาง Toyota สเหลี่ยมนะคมๆแบบนี้สติกเกอร์อยู่ครบปกติ เม็ดอาร์คแจ่มๆแยกโซล่ามีให้แบตเตอรี่เดี๋ยวผมจัดการให้น้ำมันเครื่องลูกค้าไปนับหนึ่งต่อมาได้เลยเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะไม่ต้องห่วงใครอยากได้ไปใช้งานสามารถติดต่อมาได้ด่วนๆเลยนะครับสุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันครับแมนน้อยก็ขอตัวลาไปก่อนแต่ก่อนจะจากลากันอย่าลืมกด Subscribe กดถูกใจกดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับหรือให้ครอบครัวได้ดูก็ได้นะครับนะปรึกษาครอบครัวแล้วติดต่อโทรมาพี่ครับขอจองคันนี้อย่าผมจัดให้นะครับนะสุดท้ายนี้ก่อนลาจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ